อาจารย์คะพุทธเถรวาทพุทธมหายานและก็เต๋าเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างคะ
คือถ้าเราแปลตามศัพท์นะคำว่าเถรวาทนะคะคือวาทะหรือโอวาทจากพระเถระ
ค่ะ
หมายความว่าพุทธศาสนาเผยแพร่โดยพระสงฆ์ นะคะคือให้ความสำคัญกับพระสงฆ์
ค่ะ
คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะคะ ส่วนมหายานหมายถึงยานลำใหญ่ ที่นำพาสรรพสัตว์ให้พ้นภัยอันนี้เป็นมหายาน
ค่ะ
นะคะส่วนเต๋าคือวิถีแห่งธรรมชาติจะเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะคะแต่ทั้งหมดนี้เกี่ยวพันกันนะคะ
ค่ะ
อย่างเถรวาทคือเป็นพุทธศาสนาที่เผยแผ่โดยพระสงฆ์
ค่ะ
โดยวิถีทางแบบธรรมชาติช่วยเหลือสรรพสัตว์นี่คือของเต๋านะคะผสมผสานกับมหายานคือแม้ระดับคนที่อาจจะมีความรู้น้อยหรือว่า
ค่ะ
เป็นดอกบัวสองเหล่าที่พุทธองค์ทรงแยกแยะไว้พระโพธิสัตว์ก็ยังช่วยเหลือคือนำพาไปได้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีมาตรฐานของงานบุญน่ะนะคะทำไมเทศกาลกินเจถึงได้ใช้สีเหลืองอะคะอาจารย์
คืออันนี้ก็เป็นประวัติความเป็นมาของการกินเจนะคะคือเหมือนกับคงไว้นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วทุกประวัติที่ได้ศึกษามาเนี่ยนะคะจะมีความหมายถึงระลึกถึงนึกถึงนะคะผู้ที่หรือวีรบุรุษนะหรือบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับนะคะหรือว่า นึกถึงอัญเชิญเทวดามาและหมายถึงความสงบสีขาวนะความสงบความสะอาดความสว่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้มีประวัติหนึ่งนะคะที่ วีรบุรุษ จากมณฑลแต้จิ๋วเป็นเสนาบดีคนสำคัญนะคะ
ค่ะ
ตอนนั้นเป็นรัชสมัยราชวงศ์ซ้องใต้ ซึ่งเป็นราชวงศ์ที่เรียกว่ามองโกเข้ามาแล้วนะคะตีลุกไล่แล้วก็ราชวงศ์เนี่ยก็ย้ายมาอยู่จึงเรียกว่าราชวงศ์ซ้องใต้ย้ายมาอยู่ทางด้านตอนใต้เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กษัตริย์องค์ที่9อายุ9นะคะเสนาบดีเนี่ยก็พาหนีมาแล้วก็หนีจากการไล่ล่าของพวกมองโกแล้วจวนตัว
ค่ะ อืม
ก็ไม่ยอมแพ้ก็เรียกว่ากระโดดลงน้ำ นะคะก็คือฆ่าตัวตายนั่นเอง อันนี้ ชาวแต้จิ๋วก็จะมีความภาคภูมิใจในวีรบุรุษท่านนี้บ้างซึ่งเป็น
อืม
เสนาบดีเป็นแม่ทัพคนสำคัญด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็มีทีนี้จะมาเฉลิมฉลองและลึกถึงในสมัยราชวงศ์หยวนเนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะไม่เหมาะนะคะแล้วก็เป็นอันตรายด้วยดังนั้นในประเพณีการกินเจเนี่ยคือเป็นการระลึกถึงไว้อาลัยอุทิศส่วนกุศลให้
ค่ะ
แล้วก็ปักธงสีเหลืองว่าให้ยุวกษัตริย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในความหมายของยุวกษัตริย์คือองค์ที่9อายุเพียง9นั้นบางแห่งจะมีประเพณีการจุดโคม9ดวง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วในพุทธประวัติที่เราทราบกันนะคะว่าพระเทวทัตเนี่ยทูลขอพระพุทธเจ้าให้บัญญัติกฎของสงฆ์ขึ้นมาข้อหนึ่ง ก็คือไม่ให้บริโภคเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะเราถือว่าเป็นการกินเจหรือเปล่าคะแล้วทำไมพระพุทธองค์จึงไม่ทรงอนุญาตคะ
คือครั้งที่พระเทวทัต ทูลขอพระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะมีเจตนานะคะที่เราเรียกว่าสังฆเภทนะคะก็คือการทำให้สงฆ์แตกแยกกันเทวทัตต้องการความเป็นใหญ่ในหมู่พระภิกษุสงฆ์นะคะก็อ้างว่าในสิ่งที่
ค่ะ
พระภิกษุปฏิบัติในช่วงขณะนั้นเนี่ย ไม่เคร่งครัดเพียงพอจึงขอมา4ข้อนะคะก็คือว่าภิกษุพึงอยู่ป่าพึงอยู่โคนไม้นะคะพึงมีผ้าบังสุกุลตลอดชีวิตนะคะแล้วก็มีอยู่ข้อหนึ่งก็คือไม่ให้ฉันเนื้อสัตว์นะคะอันนั้นเราไม่เรียกว่าเจเราน่าจะเรียกว่ามังสวิรัติมากกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่า เราพูดถึงในข้อหรือไม่กินเนื้อสัตว์นะคะพุทธองค์ทรงเห็นว่ามันเป็นภาระ สำหรับ เรียกว่ามันเป็นภาระมากเลยถ้าสมมติว่าภิกษุทั้งหลายที่แปลว่าผู้ขอและยังชีวิตอยู่ได้ด้วยชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
จะต้องไปกำหนดว่าต้องกินเจนะต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้อย่าเอาอย่างนั้นอย่าเอาอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นผู้เลือกเป็นผู้ที่มีกิเลสแล้วมากกว่าที่จะอะไรก็ได้ที่มหาชนเขากินกันก็จะกินอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็
อืม
จึงทรงไม่บัญญัติแต่ว่าการกินมังสวิรัติหรือว่าฉันมังสวิรัติถือว่าเป็นกุศลไม่ได้ถือว่าเป็นข้อบัญญัติหรือวินัยที่จะต้องเป็นแต่เป็นกุศลที่พึงกระทำกระทำได้ก็กระทำกระทำไม่ได้ก็ไม่ได้ผิดในวินัยหรือว่าผิดศีล
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คือนอกจากนี้แล้วเนื้อสัตว์ในพระพุทธองค์ทรงมีห้ามอยู่แล้วนะคะคือถ้าหากว่าภิกษุเนี่ยเจาะจงเนื้อที่จะกินเช่นอันนี้ อยากกินอันนี้แล้วก็ฆ่าเพื่อคือรู้ว่าเนื้อนั้นเนี่ย
ค่ะ
เขาฆ่าเพื่อที่เอามาให้พระภิกษุฉันเป็นเนื้อที่คนชาวบ้านก็ไม่กินกันแล้วเป็นเนื้อที่เนื้อมนุษย์อย่างเงี้ย
ค่ะ
นะคะอันนี้ทรงห้ามอยู่แล้วค่ะ
อืมค่ะทีนี้การกินเจเป็นพิธีในศาสนาพุทธหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่มีในศาสนาพุทธนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นข้อผิดนะคะ
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นกรรมที่เป็นกุศลนะคะคือเป็นสิ่งที่เป็นกุศลอย่างยิ่งเป็นบุญที่ทำให้การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตลดน้อยลงมันเป็นในลักษณะของทางอ้อม
ค่ะ
เราไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นศาสนาพุทธหรือเปล่านะคะคือก็เป็นศาสนาพุทธนะคะเพราะว่าเรายึดหลักเมตตานะคะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตการไม่กินเนื้อสัตว์ก็คือการละเว้นการฆ่าคือไม่ให้คนเขาฆ่าเพื่อตน
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้อยู่ในบัญญัติหรือวินัยอย่างที่บอกให้ฟังนะคะว่า อยู่ในศาสนาพุทธไหมไม่ได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เป็นข้อบังคับจนกระทั่งว่านี่เป็นศาสนาพุทธศาสนาพุทธต้องกินเจ
อืมค่ะ
ไม่ใช่
ทีนี้ทำไมพุทธมหายานจึงมีการกล่าวถึงพระโพธิสัตว์กันมากมายเลยคะในขณะที่ฝ่ายเถรวาทเนี่ยไม่ได้มีการกล่าวถึงเลยทั้งๆที่เป็นศาสนาเดียวกันน่ะค่ะ
คือ เมื่อพุทธองค์ทรงประทานคำสอนกับพุทธบริษัทสี่นะคะ มักจะนำเอาอดีตนิทานหรือที่เรียกว่านิทานชาดกมาตรัสเล่าให้ฟัง
ค่ะ
แล้วก็สอนเป็นคติสอนใจนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องราวของพุทธองค์เองกับผู้ที่ทำเรื่อง และพุทธองค์ก็จะย้อนเล่าเรื่องในอดีต หรือจะเล่าถึงอุบาสกอุบาสิกาท่านใดท่านหนึ่งในอดีตชาติ หรือพระเถระท่านใดท่านหนึ่งนะคะ ดังนั้นจะเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้า เรื่องราวของพระธรรมคำสั่งสอน เรื่องราวของพระสงฆ์ เรื่องราวของอุบาสกอุบาสิกา
ค่ะ
ที่อยู่ในพุทธบริษัทสี่ พุทธองค์จะไม่ทรงแตกแยกเป็นเรื่องโน้น เรื่องนี้ เรื่องพระโพธิสัตว์ เรื่องอะไรมากมาย นะคะ จึงไม่ได้เอ่ยถึง เพราะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยไม่เกี่ยวกับการ ทำเพื่อตัดกิเลสหรือเดินออกจากวัฏฏะสังสาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่พุทธองค์ทรงสอนทั้งหมดเป็นไปเพื่อละกิเลสและเดินออกจากวัฏฏะสังสารนี้นะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าอะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยพุทธองค์จะไม่ตรัสถึง
ค่ะ
นะ คือว่ามีพระโพธิสัตว์องค์นั้นนี้คือมันมากเกินไป
อืม
เกินกว่าที่จะจำกันได้
ค่ะ
ค่ะ
และทีนี้พระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เนี่ยกินเจหรือเปล่าคะอาจารย์
คืออันนี้มีคำกล่าวนะพระมัญชุศรีนะคะ เคยกล่าวว่าพระอาจารย์นะแต่ละคนเนี่ยนะคะ ก็จะมีแบบฉบับของตนนะ คือจะเลียนแบบกันไม่ได้ และหาไม่ได้อีกแล้วในแต่ละคนเนี่ย ก็พระอาจารย์หนึ่งก็เป็นหนึ่ง
ค่ะ
นะ มีแบบฉบับ นั้นก็แต่ละองค์แต่ละรูปพระโพธิสัตว์เนี่ย อาจจะกินเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ เราดูในนิทานชาดก
ค่ะ
นะคะ ถ้ามีบางชาตินะที่พระโพธิสัตว์เป็นกษัตริย์ก็กินเนื้อสัตว์เป็นปกติ
ค่ะ
นะคะเอาง่ายๆอย่างที่เรารู้จักกันพระเจ้าปเสนทิโกศล ซึ่งในเวลาต่อมาพุทธองค์มีพุทธทำนายว่าจะเป็นปัจเจกพุทธเจ้าในอนาคตนะคะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าพระเจ้าปเสนทิเปรียบเสมือนดั่งพระโพธิสัตว์เหมือนกัน พระเจ้าปเสนทิก็ยังกินเนื้อ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามองกว้างๆในเรื่องราวของพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย รวมทั้งนิทานชาดกนะคะ ก็จะเห็นว่าไม่ได้ทุกองค์นะคะที่ไม่ได้กินเนื้อสัตว์
อืมค่ะ
แล้วแต่นะคะว่าชาติหนึ่งบำเพ็ญบารมีเรื่องอะไร
ค่ะ
อย่างพระกวนอิมบำเพ็ญบารมีเรื่องมหาเมตตานะคะ คือไม่ฆ่าสัตว์มาเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะไม่กินเนื้อสัตว์
อืมค่ะ
แต่องค์อื่นอาจจะบำเพ็ญบารมีในเรื่องหนึ่งไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะทีนี้การกินเจเนี่ยมีอานิสงส์ยังไงบ้างคะอาจารย์
การกินเจเนี่ยนะคะ คือมีอานิสงส์เยอะนะคะ
ค่ะ
คืออย่างน้อยเนี่ยเราก็มองหน้าสัตว์ทุกชนิดได้เต็มตานะว่าเราไม่ได้ยังชีพอยู่เพราะเขา
ค่ะ ค่ะ
นะคะ เราไม่ได้ก่อให้เกิดการทรมาน เราไม่ได้ทำร้ายสัตว์ทรมานสัตว์ เราไม่ส่งเสริมตรงนั้น
ค่ะ
คืออันนี้ต้องเข้าใจคำว่าอธิศีลก่อนนะคะ อย่างข้อที่1 ปาณาติบาตนะ ถ้าเป็นอธิศีลคือไม่ทำเองไม่ฆ่าสัตว์เอง ไม่ส่งเสริมให้ผู้อื่นกระทำและตำหนิติเตียนผู้ที่กระทำผิด การกินเจเนี่ยเป็นอธิศีล
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าเราไม่ส่งเสริมนะการฆ่าสัตว์
อืมค่ะ
แต่เราก็ไม่ถึงกับไม่ติเตียนเราก็ห้ามด้วยแต่ห้ามด้วยการกระทำของเราด้วยการเป็นแบบอย่างว่าจะมีช่วงหนึ่งนะ
ค่ะ
ที่เราไม่ส่งเสริมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงนะคะ และเราก็ไม่ฆ่าสัตว์เองด้วย เพราะฉะนั้นการกินเจที่สมบูรณ์ที่เป็นอธิศีลระหว่างนั้นต้องไม่ฆ่าสัตว์เลย และถ้าถือศีลห้าให้บริสุทธิ์ด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นอธิศีล จะเป็นอานิสงส์ของการถือศีลที่บริสุทธิ์จริงๆ
ค่ะ
ก็จะทำให้เป็นคนที่มีอายุยืน
อืม
สุขภาพแข็งแรง หน้าตาสะสวย
นี่ก็คืออยากจะให้อาจารย์ช่วยขยายความว่าเราควรจะเตรียมกายเตรียมใจยังไงเพื่อการกินเจ9วันเนี่ยจะได้มีอานิสงส์สูงสุดแล้วก็ได้บุญกันมากที่สุดอะค่ะอาจารย์
ค่ะ คือคำว่ากินเจเนี่ยจะมีคำว่าถือศีลกินเจ
ค่ะ
นะคะ คือใน การกินประเพณีการกินเจเขาบอกว่าล้างท้องก่อน3วัน ช่วง3วันเนี่ย นะคะ เราถือศีลให้บริสุทธิ์ดีไหม และควรจะเป็นอธิศีล
ค่ะ
อย่างปาณาติบาตเนี่ยอันนี้เป็นเอกเป็นเด่นนะคะ และพระโพธิสัตว์นะคะ อย่างพระกวนอิมเนี่ยท่านจะไม่ท่านเมตตา
ค่ะ
ท่านไม่ส่งเสริมการฆ่าสัตว์ การเมตตาเนี่ยนะคะคือไม่โกรธ คือ ไม่โกรธเราอาจจะโกรธไม่พอใจมันตัดยากนะคะว่าโกรธแต่ไม่ผูกโกรธ
ค่ะ
นะอาจจะเดี๋ยวก็บางคนบอกว่าเดี๋ยวก่อนเลิกกินเจแล้วค่อยเอาใหม่อันนั้นอาฆาต
ค่ะ
ไม่ผูกโกรธและไม่อาฆาตนะคะอาจจะโกรธได้แต่ไม่เปล่งวาจาหยาบคาย
อืม
นะคะอันนี้คือการเตรียมตัวนะคะอันนี้เรียกว่าถือศีลกินเจข้อที่1เนี่ยถือเคร่งครัด
ค่ะ
ข้อที่2ไม่ลักขโมยเขาไม่หยิบของของคนอื่นใจเราจะได้ผ่องใสเราไม่ได้เอาของใครมา
ค่ะ ค่ะ
ข้อที่3คือไม่ผิดศีลไม่ผิดลูกผิดเมียเขาเราจะมีความรู้สึกว่าเราผุดผ่องและผ่องแผ้ว
ค่ะ
เราไม่แย่งของรักของใครเลย นะคะเราก็มีความรู้สึกว่าเรามองฟ้ามองดินได้เต็มตานะคะเราไม่พูดปดหลอกลวงเอาของผู้อื่นมาเป็นของตนนะคะ
ค่ะ
เราเอาไม่ดื่มสุราเราถือศีลและเราก็กินเจไปด้วยเราจะมีจิตใจที่ผ่องใสอย่างยิ่งอันนี้จะได้บุญ คือเตรียมตัวเราต้องมั่นใจว่าใน9วันนี้เนี่ยเราไม่โกรธไม่แย่งเราให้อภัยเรามีอภัยทานยิ่งทำได้มากที่สุดคือเป็นช่วงของการกระทำความดี
ค่ะ
กินเจเป็นทำดีเพียงหนึ่งเดียวแต่ถ้าเป็นช่วงที่ว่าทำดีทั้งหมดกินเจด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
สมบูรณ์
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเผื่อว่าเราถือศีลกินเจมาอย่างบริสุทธิ์เลยเนี่ยนะคะ9วันเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยกลับไปทำตัวเหมือนเดิมเนี่ยอานิสงส์ของการทำความดีมาตลอด9วันเนี้ยยังอยู่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะอย่างที่คุณโยพูดนะคะว่าถ้าถือได้บริสุทธิ์จริงๆอะนะคะถือศีลด้วย
ค่ะ
แล้วก็กินเจด้วย คือตอนนั้นจิตมันจะเป็นสุขอะค่ะ
ค่ะ
จริงๆมันก็ไม่อยากจะออกตรงนั้นเพราะว่าเราทำดีเนี่ยเราไม่ได้เสแสร้งถูกไหมคะ
ค่ะ
คือเราตั้งใจที่จะทำความดีเริ่มต้นแล้วแล้วก็ทำถูกต้องแล้ว
ค่ะ
คือ คำว่าศีลแปลว่าจริยาวัตรอันเป็นปกติ
ค่ะ
สมมติว่าเราถือศีลจริงๆด้วยความจริงใจเราเข้าใจเราเข้าถึงแล้วเราก็กินเจด้วยความรู้สึกที่บริสุทธิ์และเราสามารถกระทำได้
ค่ะ
เราถือว่าตรงนั้นเราเริ่มต้นถูกแล้วแล้วเรารู้สึกว่าจิตของเราเนี่ยผ่องใสเราก็ทำต่อไปเราไม่จำเป็นจะต้องว่าพอถึงเวลาเราทำเหมือนกับถูกบังคับให้ทำหรือว่าทำ
ค่ะ ก็เขาทำกันนะคะ <chuckles>
แล้วก็ได้บุญหรือเปล่าคือบุญช่วงนั้นน่ะได้แต่ว่าอีก300กว่าวันเราทำบาปบุญกับบาปอันไหนจะมากกว่ากันนะคะ
ค่ะ 300กว่าวันค่ะ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเราทำความดีจริงๆเราตั้งใจถือศีลกินเจจริงๆและเราก็ดำเนินชีวิตอย่างนั้นไปเรื่อยๆเป็นปกติความผ่องใสในจิตของเราก็เกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะเราถือศีลเป็นหลัก กินเจมันอาจจะหลุดบ้างเพราะว่าบางที
ค่ะ
เราไปตรงนั้นเราไปตรงนี้แล้วเราเป็นอย่างที่พระพุทธเจ้าทรงบอกไว้ว่าเราไปเรียกร้องเราไปขอเราไปทำอะไรเนี่ยมันเป็นภาระ
ค่ะ
แต่ถือศีลเป็นหลักนะเบียดเบียนสัตว์ให้น้อยลง นะคะแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่า นี่คือความดีที่แท้จริงแล้วความดีอันนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเราอย่าถือว่ากายภายนอกชาวโลกเห็น
ค่ะ
หรือว่าเราบรรลุถึงขั้นนั้นขั้นนี้เราทำความดีถึงตรงนั้นตรงนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราตายไปอะนะคะคือคนที่เขาเห็นรอบๆเนี่ยเขาไม่ได้ไปเห็นกับเราด้วย
ค่ะ
จิตของเราเนี่ยแท้ๆเลยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงของการกินเจเนี่ยเราถือศีลเนี่ย ใจเราอะสะอาดบริสุทธิ์หรือยังนะคะและเรายังสามารถที่ทำให้ใจของเราสะอาดบริสุทธิ์อย่างนี้ไปตลอดไหมถ้าอย่างนี้ได้เนี่ยนะคะคือเราก็จะมีความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าโดยที่ไม่จำเป็นต้องให้ใครรู้ใครเห็นกับเราอะค่ะ
ค่ะ และในวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของการกินเจกันมากมายพอสมควรเลยนะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะ สำหรับวันนี้รายการโบราณท่านว่าได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ